พระมหาตรีปุรไภรวี ทรงเป็นมหารูปรูปหนึ่งแห่งองค์พระมารดาไภรวีตันตระเทวี ทรงมีพระสวามี คือองค์บรมครูทักษิณามูรติ มหารูปแห่งองค์พระศิวะเจ้า ทรงมีพระลักษณะเป็นองค์เทวี พระวรกายสีแดงชาด ทรงมีสามพระเนตร สี่พระกร ทรงอภัยมุทราแลประคำ ทรงวรทามุทราแลพระคัมภีร์เวท ทรงกปาลมาลา อันเป็นมาลัยคล้องพระศอที่ทำจากกะโหลก ทรงเครื่องประดับอันขับพระวรกาย อาภรณ์สีแดง ประทับบนปัทมาสนะ อันเป็นเสนาสนะดอกบัวสีแดง โดยคำว่าตรีปุระ แปลว่าสามโลก และคำว่าไภรวี แปลว่าผู้ซึ่งน่าเกรงขาม พระตรีปุรไภรวี จึงแปลว่า พระผู้ทรงน่าเกรงขามทั่วทั้งสามจักรวาล ทรงเป็นผู้ที่สาธยายมนต์ ถ่ายทอดวิชาตันตระ และรอบรู้เรื่องยันต์ รวมถึงสิทธิทั้งปวง โอม ตรีปุรายะ จะ วิชมาเห ไภรวาชายะ จะ ธีมะหิ ตันโน เทวี ประโจทยาต